สวัสดีครับ ฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ เช้าเช้าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราก็มาสำรวจ สำรวจอาหารของหอยเชอรี่สีทองนะครับ ช่วงนี้ใกล้หน้าแล้งแล้ว หน้าแล้งแล้วพอ สิ้นเดือนเนี้ยบ่อหลาเราเนี้ยก็จะแห้งน้ำก็จะแห้งนะครับ เมื่อวานบ่อแหนก็แห้งไปแล้วหนึ่งที่นะครับวันนี้เราต้องสำรวจที่ใหม่ ตรงนี้จะมีน้ำตลอดนะครับ นี่เป็นดอกจอกนะครับ ดอกจอก ใครที่จะเลี้ยงก็ต้องสำรวจแหล่งอาหารแหนไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นดอกจอกไม่ใช่แหนนะแต่ว่าก็มีแหนปนอยู่ แต่ว่ามันก็น้อยไปนะครับนี่ก็มีผัก มีผักตบชวาปนด้วย นี่ครับสภาพ สภาพทั่วไปนะครับ เราก็ต้องมาหาตาม แหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้ อันนี้โชคดีหน่อย โชคดีหน่อยเดินมาเจอเมื่อเช้า ก็เลยจะเก็บไปให้ หอยเชอรี่สีทองนี่ชอบมากเลยนะครับเมื่อวานก็มาเก็บไปเที่ยวแล้วแต่ว่าเก็บ เก็บทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นก็เป็นแอ่งพอดีวันนี้ลองเดินเข้ามาข้างใน ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ฝากสำหรับคนที่จะเลี้ยงนะครับ ต้องสำรวจแหล่งอาหารในหน้าแล้งไว้ด้วย เพราะว่าไม่งั้นท่านจะลำบากแน่ เพราะว่าอาหารมันจะ หายากขึ้นนะครับ ใช้พวกอาหารเม็ดเราก็จะต้นทุนจะสูงนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่อลาแห้งหมดนี่ต้องอาศัยที่แม่น้ำแหละนะครับ ต้องไปหาที่แม่น้ำเจ้าพระยา ครับเช้าก็เล็กๆน้อยๆครับเช้าๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ